กราบนมัสการค่ะปู่
เอาเจริญพร อ่ามื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์ติ
ค่ะปู่ มื้อนี้วันศุกร์
วันศุกร์สนุกเออวันศุกร์สนุก อ่าถือเลขถือเบอร์เด้อมื้อนี้เด้อ อ่าผู้ใดฟังรายการของโจพารวยให้สนุกถือเลข ให้มีเงินมีทองสุผู้ทุกคนตกเข้ามาปีใหม่สงกรานต์ปีใหม่โบราณเฮาปีใหม่ไทยคือสงกรานต์ นี่ก็ได้กับผู้ใดฟังรายการโจพารวย อ่าถ้ามีเลขดีเลขดัง เลขขูดต้นไม้เลขหยังก็ตาม เลขคำนวณก็ขอให้ญาติโยมเอา ออกรายการโจพารวยเด้อ ให้เล่าเสนอทำ ทาง สู้ทางลาภให้ญาติโยมได้กินได้ทานสุผู้ทุกคนผู้ใดไล่ฟังรายการโจพารวยมื้อนี้ ปีใหม่แล้ว ก็มีตะสุขตะไสให้เงินทองไหลเทมาเด้อ เพราะว่า มันเป็นปีใหม่ปีละเทีย คือวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยกับมกรามันปีสากลทั่วไป เพิ่นว่าเดือนหาฟ้าใหม่เดือนหก ตกเข้าทางฤดูการฝนสิมาได้ทำมา หากิน สร้าง ปลูกฝังปลูกจากปลูกกินเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปด เข้าไปก็ทำการเกษตรผู้ใด ได้ฟังรายการของโจพารวยก็ให้รวยสมซื่อ ให้มีแต่สุขแต่ใช้เงินทองไหลเทมาได้กินได้ทานสุผู้ทุกคน ให้ได้สร้างโบสถ์เก้าหลังกุฏิเก้าหลังวิหารเก้าหลังศาลาเก้าหลัง สร้างหอระฆังเก้าวัดซื้อของซื้อกองซื้อระฆังถวายวัดเก้าวัดพุ่นเด้อ อย่าสะจนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าหนาวอย่าเป็นหนี้เป็นสินอย่าอุกอย่าอัง ให้กินได้ทาน สู่ผู้ทุกคนอันนี้ก็ได้ อาตมาก็สิให้พร ทุกคนเด้อฟังรายการโจพารวยให้รวยสมเสือ มีกินมีทานมีอยากสู่สู่คนอย่าสะอดจะอยาก อย่าทุกข์อย่ายากเป็นว่า อันนี้ก็ได้หัน มาเรื่อง มือแรง ไปเที่ยวลาว วังหันก็ บ่เขา เพราะว่าจับบ่ถือวิ่งถืออยู่เนาะ
เขาเลขล่องอยู่ค่ะปู่ วิ่งตัวล่องจ้ะ
เลยวิ่งวิ่ง เออวิ่งวิ่งล่อง อันนี้ก็ได้แต่ว่าดับนี่คือเราอยู่เยอะเนาะ
ดับอยู่อยู่ค่ะปู่
เออดับนี่ก็จู แต่วิ่งตัวล่องคือหาเพราะว่าฝันได้ ปลาสามตัวก็แมงดาก็เลยคิดว่าหาสิมา กันตัวร่องแต่ว่าฝันผู้ยิ่งสอน ว่าสี่สิมามันก็บ่มา มันก็เป็นของธรรมดาของบ่มีหาก ฝันก็คือการคำนวณคำนวณก็คือฝัน ก็เป็นของ อ่าธรรมชาติ เพราะว่าผู้ใด ฝันชิวตลอดไปนี่ก็บ่มีผู้ใดสิเฮ็ดคำนวณถือตลอดไปก็บ่มีมันต้องมีผิดไม่พลาด ขออภัยญาติโยม ทุกผู้ทุกคนที่ฟังรายการ โจพารวยก็ให้รวยสมชื่อ สุผู้สุคนเด้อขอใจหงก็อย่ามากำมากายขอลดสุลดต่ำก็อย่ามากำมากายขอฟ้าพาคุยซุนตกที่ต่ำที่สูงตกน้ำไฟไหม้ไฟช็อต อ่าตึกถล่มก็อย่ามากำมากายอันตรายทั้งปวงให้แตกสลายหายหนีเด้อสุผู้สุคนก็ได้ อ่าบัดนี้ก็สิมาหันใส่ อ่าเรื่องความฝัน อ่าลางเทียมันก็เป็นจริง แต่ว่าฝันแบบนี้มันมันเคยออกไทย มันมันเคยออกไทยถ้าฝันแบบนี้ มันฝันดอกนางสมาธิมันลอยลงมาเห็น เห็นแต่ลอยลงมาจากกี่ป่าปุลักจักสิแมนบ่แมน อันนี้ก็ได้มันเป็นการฝันการ คำนวณการคาดเดา ลอยมาเห็นตา อ่าสองหนึ่งเก้า นี่ก็ได้ สองหนึ่งเก้า อาจจะไป อ่าเล่าก็ได้แต่โดยมาก ไทยนี่คันจับไปวิ่งนี่คิดว่าบ่พลาด ที่ที่ว่าเคยเห็นน่ะบางทีก็บ่มานำกันบางทีก็เป็นเลขวิ่งลางบนอย่างนี้ก็ได้ เป็นความความฝัน เป็นธรรมดา บุยผู้เป็นผู้ใดนี่สิฝันถือสุงวัดบ่มี แล้วแต่โชคผู้ซื้อแล้วแต่โชคโชคผู้ฝัน ดวงเข้ากันก็เป็นโชคเป็นลาภ ถือ บางคนโชคบ่มี เขียนให้ก็บ่ถือก็มีก็บ่ซื้อ นี่เป็นมันมันเป็นน้ำบอกว่าวาสนาของไผของมัน โชคไผโชคมันเนาะ นี่ก็ได้ อัน
อัน
กับผู้ใดฟังก็ให้คิดเบิ่งคัก บ่นว่าสิให้ ไปงมง่ายนำการพนัน บ่แม่น อันนี้มันคือความฝัน ซอยรัฐบาล ซื้อลอตเตอรี่ใบสองใบ ซื้อเบิง อาลังเทียมันออก มันบอกกะเป็นได้อย่าไปซื้อหลายพอได้ฟังก็ได้ อันนี้ก็ได้ มือแรงคาลังเทียมันออกไปทาง
ก็ เพื่อนบ้าน
ลาวก็ได้
จ้ะ
อืมเพื่อนบ้าน
อืม
เห็นเลยไอ้ แต่ว่า ลาวนี่คันมัน นั่นก็ลองเบิ่งสองหนึ่ง
สามตัวมันตัวใดเนี่ยก็ค่ะปูที่เพิ่นเลขลอยมาปกติ
สอง อ่านี่ลอยมามีสองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้าเนาะค่ะสามตัว
อ่าก็จับจับเอา
สองหนึ่งเก้าปกติมาไทยนี่เข้าดีเนี่ยค่ะ
อ่า มันมันไทยนี่ว่ายวิ่งแต่มันเรียกวิ่งนี่บ่ค่อยพลาด ฝันจังซี่ดิ
อืม จ้ะ
แต่ก่อนแต่ปีกายปีก่อนเนี่ย
บัดนี้ตัดให้ เอฟ ซี เพิ่นตัวใดค่ะปู่
ตัดตัดให้ แต่ที่ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งหรือหนึ่งเก้าค่ะปู่
กลับเลยแหละเก้าสองอ่าเก้าสองสองเก้า
อ๋อ จับใหม่กันหนึ่งเก้าเนาะปู่เนาะ
แมน
แล้วก็สองเก้าบ่ค่ะปู่
สองเก้าเก้าสอง
ให้เพิ่นกลับเอาเองเนาะ
กลับเอาเองแล้วก็
จ้ะ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งค่ะ
อืมบ่กลับตัวเนี่ย
ก็อันนี้คือเลข
แต่ละก็
เลขลอยมา
เลขที่ลอยลงมาแต่ว่าก็เลข
จ้ะ
อ่าเลขให้เดาเนี่ยมันจี วิ่งหก
คันเวคำคันคำนวณเนี่ย สูตรคำนวณคือวิ่งหกบ่ค่ะปู่
แมนวิ่งหก
วิ่งหกค่ะ
อืม ล่องหา
ลองห้าค่ะ
อืม ยิ่งไปก็คือหกสี่
หกสี่ค่ะ
หกห้า
หกสี่หกห้าค่ะปู
หก เออ หกแปด
หกแปดค่ะ
อืม มีหกเก้า
หกเก้าค่ะ
เท่านั้นแหละ
อันนี้ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะปูเนาะ
พิจารณาเบิ่ง
แต่ว่าหน้าว่าบ่ทันได้บอกเลยบ่ค่ะปูมื้อนี้
พอท่านตื่น ไปเมื่อเช้าแม่ว่าท่าน
อ๋อ
ไอ้ว่าแม่ไปเฮ็ดงานตอนไหนก็บ่รู้ออกมาแม่ออกมาก่อนสิบ่ท่านตื่นว่ะ
จ้ะ
เออถ้ามันตื่นก็สิ พิจารณาให้ โทรไปให้ยายรอถามดอกคือมันควักยายไปเบิ่งเลขหาอยู่คุบบอลนั่นล่ะ
จ้ะ
ยายมันลืม
บัดนี้อันนั้น เลขดับบนค่ะปู่
รับบนนี่คือ ศูนย์แปด
ดับบน ดับบนไปกลับเนาะปูเนาะ
จ้าศูนย์แปด
ศูนย์แปดจ้ะ
อืม เจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะ
สองแปด
สองแปดค่ะ
อ่า
อันนี้ดับบนไปกลับเด้อ เอฟ ซี
อ่า
ดับบนไปกลับ
ดับล่างนะ
ดับล่างไปกลับ แม่นบ่ค่ะปู
ล่างคือ แดดดับล่างไปกลับคือหนึ่งสอง
หนึ่งสองค่ะ
สองสอง
สองสองค่ะ
อืมก็สี่สอง
สี่สองค่ะ
นั่นแหละ อ่าหาเอาไอ้หาสองตัวนึงเพราะมันเลขเบิ้ลดับแล้ว
มันดับบ่
แมนดับเบิ้ลสองสองเลยเอาหาสองใส่เป็นให้มันเป็นสามสี่คู่
ล่างบ่ค่ะปู
แมนล่าง
หาสองอีกตัวหนึ่งเด้อ เอฟ ซี เดี๋ยวหาหมองเขียนกัน
เออหาสองตัวนึงเพราะมันดับสองสอง
จ้ะ
สูตรมันได้อย่างสั้น
หาสองเนาะค่ะตัวหนึ่งเขียนเลขเนาะค่ะ
แมน
ขออภัยเนาะเพอกาไว้แค่สามคู่บ่เป็นหยัง ข้างเทิงมันเว้น
จ้า อาเทียบาทดับตัวใดออกตัวนั้นแล้วดิ
เนาะ ข้างล่าง
แมน
<laughs>
อืม อืมมันก็เป็น แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญ ปีใดสิว่าถือซื้อลงไป ปีใดถือ
วิ่ง
มีโซ่เดาไปยังได้ก็ถือ
เนาะ
อืม
ปูหกสี่หกห้าหกแปดหกเก้านี่เน้นตัวใดค่ะปู
อ่า เน้นใน หกสี่
เน้นที่หกสี่เนาะ
ล่องหกห้า
อ่ะสองคู่
อืมสองคู่
หก เลขมีบนมีล่างเนาะค่ะปูเนาะ
แมนธรรมดา
จ้ะ จ้ะ เป็นแนวทาง ไปเพื่อนบ้านก่อนเนาะค่ะปู
เนี่ย แมนแนวทางเพื่อนบ้าน
ขออนุญาตทวนตัวเลขให้ เอฟ ซี แป๊บนะคะปูเด้อ
จ้า
ลาวพัฒนา สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกแปด คือมื้อแรกเนาะค่ะรอบสองทุ่มครึ่ง ปูความอ่า ปูนั่งเนาะค่ะนั่งสมาธิแม่นบ่ค่ะปู
แมน
นั่งและเลขลอยมาก็คือสองหนึ่งเก้า เนี่ยเราก็ตัดให้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสองเก้าเก้าสองสองหนึ่งหนึ่งสอง แต่ว่าเลขลอยมาของปู่นี่ปกตินี่ไป รัฐบาลไทยเมื่อก่อนนี่ไปดีๆเนาะค่ะปู่เนาะ
อืม แมน คันไล่ไล่เลขวิ่งบานบนล่างนี่มาแน่นอน
โดด จ้ะ เลขวิ่งนี่มาแน่นอนอันนี้หมายถึงว่ารัฐบาลไทยแม่นบ่ค่ะปู่
ไทยแมนไทย
อันนี้งวดนั้นนั่งสมาธิลอยมาก็โหออกฮอดสามตัวพุ่นเนาะค่ะปู่เนาะ
แมน
แต่ว่าอันสูตรคำนวณ <coughs> ถ้าเป็นเลขสูตรคำนวณก็วิ่งหกเนาะค่ะลาววันนี้
อืม
รองห้า แล้วก็หกสี่หกห้าหกแปดหกเก้าปู่เน้นให้ที่หกสี่กับหกห้า ดับบนไปกับศูนย์แปดเจ็ดแปดสองแปดนะคะอย่าลืมกลับนำเด้อศูนย์แปดแปดศูนย์เจ็ดแปดแปดเจ็ด
อืม จ้า
สองแปดแปดสอง ดับล่างไปกับหนึ่งสองสองหนึ่งสองสองสี่สองห้าสองสองห้า อันนี้ก็เป็นเลขดับเนาะค่ะ
อืม
แต่ว่ากัน
อัน คิดมักอย่าไปว่ามันดับเด้อ มักไผมักมัน เอาลงเบิดสลูก ซื้อเลย อย่าไปว่าโอ้ ออกมากันบ่ว่า ปูว่าดับนี่ถือแล้วมันจะบ่ให้ว่าซื้อเลย
จ้ะ
อืมโชคไผสุขมันบุญไผบุญมัน แต่เก่าดับตัวใดออกตัวนั้นดิ
ดับล่าง
ออกน้ำก้นบับเลยดิ
<laughs> ดับล่างเอาเลยติ
อืม
ดับบนนี่อยู่ตลอดอยู่กันดับบนปูบ่เคยผ่านบ่บ่ผ่านดอกดับบนลาว
อ่า อืม
ก็ตามนี้แต่ว่าฝันเมื่อคืนนี่บ่ฝันแม่นบ่ค่ะปู่
จะเป็นน้ำ บ่นั่งสมาธิเห็นบ่ได้ฝัน
อ๋อ บ่ฝันช่วงนี้บ่ฝันเนาะค่ะปู่
แม่น
ก็ แนวทางเพื่อนบ้านเราพัฒนา เดี๋ยวรอน้องนาวาตื่นก่อนนั่นจะได้ถามให้เนาะค่ะปู่เนาะถามให้
อ่า
เอฟ ซี เด้อลางคนเพิ่นก็ถาเลขน้องนาวา
แม่น เออ
เพิ่นก็เล่นฟุตบอลอยู่ดอกที่ปู่ส่งมาให้โจน่ะเบิ่งถ่ายวิดีโอนั่น เพิ่นเล่นเล่นฟุตบอลอยู่หมายเลขห้า
อืม อ่าเลขอยู่นี่เลขอยู่นี่ก็ยังว่า
แต่ว่าหันหาหยังล่ะบัดนี้เนาะเฮาก็บ่รู้มันผันเป็นออกห้าเก้า
มีผู้บอนนั่น อ่า
เก้าห้าสองรอบแล้วแหม
อืมห้าเจ็ดอีกบัดนี้
จ้ะ นาวานี่ก็สำคัญขนาดนี้นาวานี่ก็ได้ ว่าแต่หยิบจับหยังก็เป็นเลขเป็นเบอร์ <laughs> ว่าแต่ให้เว้าเอาเองนี่โอ้ยบอกเลขถูกสามตัวหลายรอบเลยเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่นแต่อย่าบ่ให้ถามคันถามมันกวนกวนเลยล่ะ
จ้ะ
คันว่ากวนหัวยุ่มแล้วอย่าไปใกล้คันหัวยุ่มกวนกวนน่ะตัวเด้นั่น
เออตัวติ
อืม
<laughs> ตัว โจพารวยตลอดเด้
กวนกวนหัวยุ่ม อ่า
ตัว โจพารวยตลอดติค่ะปู่
แม่นคันนั้นว่าย่ำนั่นมากกับตัวโจตัวโจย้ายโจโจโจตัวตัวมันเบาไปของมัน
<laughs> อ่าตัวปู่ใหญ่อีกต่างหาก
อ่า
ค่ะปู่ อันนี้ก็
อันละกะ
เอาบัดนี้ก็สิได้เวลา
อวยพร เอาอวยพรให้สุผู้ทุกคนละเด้อ
จ้ะ
เป็นต้นอวยพรให้ช่องโจพารวยให้ร่ำให้รวยสมซื่อ
จ้ะปู่สาธุ
ให้คนตาติดตามเป็นล้าน ให้ได้เงินมากินมาทานให้ได้มาสร้างครอบครัวเลี้ยงตัวเองเลยกินได้ทานได้สร้างโบสถ์สร้างศาลาเด้อโจก็ได้
สาธุ สาธุค่ะปู่ค่ะ
สร้างกุฏิวิหารสร้างกำแพงประตูโขงสร้างกฐินผ้าป่าซื้อของซื้อกองซื้อระฆังถวายวัด สร้างศาลาได้บุญจังใดสร้างโบสถ์ได้บุญจังใดสร้างกุฏิได้บุญจังใด สร้างวัดว่าอาราม ได้บุญแบบใดนี่มันก็มีในตำรา แต่ว่าสร้างกำแพงประตูโขงนี่บ่ได้บอกไว้ สร้างพญานาคก็บ่ได้บอกไว้สร้างสิงโตก็บ่ได้บอกไว้บ่มีในตำราว่าได้บุญเท่าใด อันนี้สร้างโบสถ์ได้ในตำรามี สร้างศาลามี กุฏิวิหารสร้างหอระฆังก็มีอันนี้ตามตำราเบิ่งในยอดพระปิฎก ที่บอกไว้แต่อย่างอื่นนี่บ่เห็นบอก ก็ขอให้ร่ำให้รวยสู่ผู้ทุกคนให้กินได้ทาน ส่องโจก็ให้รวยก็เก่าเด้อปีหน้ามาเลยคนเบิ่งเป็นล้านคนเด้อ
สาธุค่ะปู่ค่ะ
ได้เบิ่งเป็นล้านร้อยล้านทั้งดี ให้มีแต่เงินแต่ทองหลั่งไหลที่มาเด้อโจก็ได้อย่าทุกข์อย่ายากอย่าจน อย่าลำบาก ไปทางใดก็มีคน นำพาไปทางเรือก็มี คนนำพาน เข้าป่าก็มีคนสี่ทางลงน้ำก็มีคนบอก มีแต่ความสุขความเจริญอันตรายทั้งปวงให้แตกให้มิตรสุขตาไส้ ข้อไตหงก็จะมากำมากายขอรถทุรต่ำฟ้าพักคุยส้นเคาะตึกถล่มก็จะมากำมากายอยู่กรุงเทพก็ได้ ให้ค้าค้าขายหายมือคล่องให้มีเงินมีทองก็เก่าเด้อสาธุ
สาธุค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่
อ่าเจริญเจริญ
กราบนมัสการค่ะจ้ะ ปู่ก็ให้พรปีใหม่เนาะค่ะให้พรปีใหม่ให้ เอฟ ซี แฟนช่อง ก็ให้ทางช่องโจพารวยนำเนาะค่ะโอ้ยกราบขอบพระคุณปู่หลายๆพรอันประเสริฐ พรนี้ ก็ขอรับ น้อมรับด้วยจิตด้วยใจ กราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะค่ะที่ อ่าให้พรให้ ทางช่องแล้วก็ให้ เอฟ ซี แล้วก็ แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะความฝัน บ่แม่นความฝันกับเลขลอยมางวดนี้ที่ปู่ให้มานี่ ส่วน อ่าเคยออกรัฐบาลไทย ไปแล้วเนาะค่ะเลขลอยมาเคยออกไปที่รัฐบาลไทยนี่ดนแล้วนานแล้วเนาะค่ะที่เลข นั่งสมาธิเนี่ย เพิ่งมาเนาะค่ะ ปู่ก็เพิ่งได้มาเพราะปกติมีแต่เลขความฝัน บัดนี้เลขนั่งสมาธิก็เลยเอาไปให้ เอฟ ซี เอาไปอันเพื่อนบ้านเอ้ยให้เอาไป รัฐบาลไทยเนาะค่ะส่วนใหญ่เพราะว่าที่ผ่านมานี่เลขนั่งสมาธิเลขลอยนี่จะไปออกรัฐบาลไทยแต่ว่าเอาไปเพื่อนบ้านเบิ่งก่อนก็ได้เนาะค่ะชื่นชอบก็เอาไปเพื่อนบ้านก่อนเนาะ แล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลาง เท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แน่เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแดงเนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะ ไปเพื่อนบ้านก็ขอให้เฮงให้ปังให้รวยเนาะให้ถูกให้มีค่า อ่าน้ำพริกค่าปลาทูเนาะคันไปรัฐบาลไทยก็ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมันเฮงๆปังๆรวยๆทุกๆคนทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ